อัญเชิญ องค์พระยานาคดำ แสนสิริจันทา นาคราช
สำหรับท่านใดที่อยากจะขอพรก็พิมพ์ขอพรเข้ามาได้เลยนะคะ
ผู้ดูแลฟ้าฝน มนอารักษ์ ภัยพิบัติแห่งมนุษย์โลก ผู้มากด้วยบริวาร มีพระชายาผู้บารมีทรงพระนามว่าพระนางมนตามณี นฤมาศเทวี
วันนี้ท้องฟ้าสวยมากจริงๆค่ะ
กาย วาจาจิตัง อหังวันทา นาคาธิบดียัสสะมันนาคา วิสุทธิเทวา มุยาลินละนี วิสุทธิเทวีปูเชมิ ขอน้อมกราบอัญชุลี องค์พระยา ยัสสมันนาคราช ผู้ทรงเลืองพระนามวิชามุลลาวีปานเปลืองเรื่องการรบ มากด้วยวิชาไพศาลทรงรักษาสมดุลแห่งธรรมชาติมีพระมเหสี ผู้บารมีทรงพระนามว่าพระนางบุญญาลินลนี
สาธุสาธุทุกคอมเมนต์เลยนะคะวันนี้พิธีในวันนี้ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะท่านใดที่ต้องการขอพรก็พิมพ์ขอพรเข้ามากันได้นะคะ
เทวีนาค นาคี กาย วาจาจิตัง อหังวันทา
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
นาคาธิบดี คันตสีเทวา วิสุทธิเทวา
หรือท่านใดสนใจนะคะจะมากราบขอพรนะคะ
สิริมายานาคี วิสุทธิเทวี
ปู่อนันตนาคราชนะคะก็มาได้ค่ะที่วังปู่นาคาอนันตนาคราชมหาโภคทรัพย์นะคะ
ปูเชมิ ขอน้อมกราบอัญเชิญ องค์พญาคันตสี
จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
เทวานาคราช ผู้มากด้วยปัญญา คณาสารทรงยึดมั่น ในเมตตาธรรมา อันยาวนาน
ท่านใดที่ขอรางวัลนะคะขอให้สมปรารถนาทุกท่านค่ะ
พระองค์ทรงมีสัจจะ เป็นที่ตั้ง เป็นเจ้าแห่งอากาศ และพระมเหสีผู้บารมี ทรงพระนามว่าพระนางสิริมายา นาคีเทวี ข้าพเจ้าทั้งหลายขออัญเชิญนาคาธิบดี ทั้งเก้าพระองค์พร้อมทั้งเหล่านาคบริวาร เสด็จมายังมณฑลพิธีณ บัดนี้เชิญเรียนเชิญท่านเจ้าภาพจุดธูปสิบสี่ดอกดอกเปล่านาคบาดาล
เชิญทุกท่านร่วมขอพรได้นะคะวันนี้เป็นพิธีอันมงคลและศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ
ขออัญเชิญนาคาธิบดีทั้งเก้าพระองค์พร้อมทั้งพระเทวีและทุกสายยานในองค์นาคราชได้โปรดเปิดสิบสอง สิบสี่ช่องห้องช่องช่องบาดาลเสด็จประทับสุวรรณพระพาพิธีชัย รับเครื่องบังบวงสรวงสังเวยอันแม่น้ำหนึ่งพร้อมทั้ง บริวารและญาติมิตรสหายผู้มีศรัทธาในทิพภาวะและบุญบารมีแห่งพระองค์นาคราชพร้อมด้วยญาติธรรมบริวารทั้งปวงได้นำถวายสักการะบูชาขอทุกๆพระองค์โปรดประทานพร อันประเสริฐให้บังเกิดความสุขความเจริญมีเสน่ห์เมตตามหานิยม มีงานหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสายบังเกิดโชคลาภความร่ำรวยโชคดีตลอดถึงขอให้มีที่ดินที่อยู่อาศัยมีทรัพย์สมบัติอันมั่นคงดำรงตนเพื่อประกอบคุณงามความดี
สาธุทุกคอมเมนต์นะคะที่นี่วังปู่นาคาอนันตนาคราชมหาโภคทรัพย์ค่ะ
ดำโลดาธรรมนุบำรุงรักษาพุทธศาสนาและสร้างผลประโยชน์กุศลได้ตลอดไปคำอธิษฐานนี้
ขอให้สมหวังดังใจทุกประการทุกทุกคอมเมนต์เลยนะคะ
ขอจงมีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายครอบครัวของข้าพเจ้าทั้งหลายตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเถิด ใช่แต่เท่านั้นขอเชิญปู่อนันตราคราชโปรดเสด็จประทับมา มาประทานให้มีใช้มีกินพ่อปู่มุจลินโปรดเสด็จมาประทานความมั่งคั่งปู่พ่อพุทโธ โปรดเสด็จมาประทานยกศักดิ์ให้ใหญ่โตพ่อปู่ศรีสุโธโปรดเสด็จมาประทานเสน่ห์เมตตาปู่ศรีสตางนาคาโปรดเสด็จมาประทานสมบัติปู่พระเพชรรัตน์ โปรดเสด็จมาอวยพรให้บริวารมากปู่นาคคานาคนาคดำสิริจันทาโปรดเสด็จให้มาร่ำรวยเร็วพลันปู่พญายัสมัน
ท่านใดที่พิมพ์ขอพรมาขอให้สมดังหวัง ทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะ
โปรดเสด็จมาให้พ้นจากภัยราวีปู่คันตะศรีเทวาโปรดเสด็จมาประทานความสำเร็จร่ำรวยปรารถนาทุกประการเถิดปัญจมัสมิติสามาเทสตินาคา มหิติกาเตปิตุเหอนุรักขันตุอเรอโลกเยนะสุขีนะจะนะให้เรื่องโมให้ลั่นพุทธสนันทั่วโลกาพาชื่นชมพิลมหมันสายะให้เมตตามหานิยมด้วยนะโมพุทธายะปัจจมัสเมง ทิสาภาเคสันตินาคามหิติกาเตปิจุมอาปิยมตุมเห อนุราคันตุอโรคเยนะสุขีนะจะนะให้เรื่องโมรันพุทธสนันทั่วโลกาพาชื่นชมพิรมหมันสายะให้เมตตา หมานิยมด้วยนะโมพุทธายะปัญจมัสมิงทิสาภาเคสันตินาคา มหิติกาเตปิอัมเหอนุราคันตุอโรคเยนะสุเขนะจะนะให้หรือโมให้รันพุทธสนันทั่วโลกาพาชื่นชมพิรมหมันสายะให้เมตตามหานิยมด้วยนะโมพุทธายะ
จะได้จับขาเอา ไหนไปไหน ไปไหน
จุดธูปเตรียมถวายเครื่องสังเวย
หยอดหยอดลงข้างล่าง เอา
หลังจาก
โอเค
กล่าวคำสังเวยเสร็จแล้วก็จะเป็นการถวายนางรำ
นี่ก็เดินไม่
นางรำก่อนเตรียมตัวเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ สาธุสาธุคอมเมนต์ค่ะ
จะศักดิ์สิทธิ์ที่หลวงตาไปนั่งคนลุกที่รีที่นั่งปวดเอว ตั้งจิตดีๆนะ
นี่เป็นภาพบรรยากาศของ งานพิธีในวันนี้นะคะ
จุดไม่หลายแล้ว บริวารแม่อยู่ไหนเรียกแม่เรียก
ท่านใดอยากจะขอพรก็ร่วมคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ท่านมาด้วยพวก
วันนี้ค่ะ
พนักงานบัญชีเอาธูปไปแจกเขาคนละสามดอกสามดอกไป
บรรยากาศ งดงามมากค่ะวันนี้ สาธุสาธุค่ะ
พนักงานลูก มูเจ้ามูนี่มูหามามูนี่ละถ้ากันจูดทำกัน
หลังจากนี้จะมีเป็นถวายนางรำนะคะ
เป็นเพื่อนเกิดเลย
จะมี
ต้องดีดี
การรำนะคะ
ที่เกิดใช่
อย่าเพิ่งออกจากไลฟ์กันนะคะ
พรุ่งนี้รวย คน วันที่ยี่สิบแปด ที่หนึ่งรวยเนาะ
สาธุสาธุทุกคอมเมนต์ค่ะ
แม่น้ำหนึ่งนี่ขึ้นชื่อว่าเป็นเจ้าแม่ที่บอกหวยมากที่สุด เวลาตายไปก็จะมาเหมือนพุ่มพวง ให้มันเป็นรูปไปกับหัวเลขท่าแป้งหนามนออกรอบ
สาธุทุกคอมเมนต์นะคะ
คนละสามดอกสามดอกอะไรนะ ที่ฐานเอาบอก เสียเดี๋ยวอาจารย์จะพาว่า อยู่บวงสรวงก่อน ท่านถวายนางรำ ว่า
ตั้งจิตอธิษฐานร่วมขอพรกันได้เลยค่ะพิธีนี้ศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ
เอาเราโอ้ ขาดตัว ผมลงบนเลย
ท่านใดที่ขอพรเข้ามาขอให้สมหวังดั่งใจทุกประการนะคะ
เดี๋ยวจะพูดเป็นตัว จุดก่อนนะจ๊ะจะเพิ่งกลับนะจ๊ะ เสร็จหรือยังพร้อมกันหรือยัง เขา วัตถุที่ผ่านมงคลพิธีจะมีอำนาจขลังโดยทิพยานโดยโดย แบบอัศจรรย์เลยไม่แบบขลังแบบไม่ต้องแกะกล่อง ผ่านตัวนี้เหมือนการบอกกล่าวที่ถูกต้อง ของที่ผ่านพิธีอยู่นี้ถือว่าใช้ได้ทั้งหมดนะครับเพราะว่าได้รับการ เราไม่ วันนี้ก็เอาติดเป็นแม่ เอาไว้เป็นสิ่งที่ เจ้าจะกิน ก็เป็นยังไม่เอา ขอให้เสียงสาบนะที่คุณย่าไปฉี่ใช่ไหมนะ เจ้าจะกิน ผู้มาสิงเธอเป็นเจ้าจะกิน ครับว่าตามนะโมสามจบพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต